วันนี้นะลุยกันเล็าแล้วของอีกคนยังไงไปนะไปเลยดุบเอาอาแล้วเอาของ้นนเทเ,เอาของไงเอาล้วของบักเฟละอะแกเฟลเขาเหรอไแทแทพีคุดตตหบนแล้วของนทน,น่มนทนติดิเมอไหัทนโนติดไิไอ <laughs> ้หี้ยนี่กูบเขา ยังรึกูปับชิวิยหน่อยยูวาหานี่มาทีกูเดีาแล้วกูหายของไงมาเมาธนูผิดก็ได้ว่ะอ่ะให้กูละอันกูละสองอันอ่ะ บ้านใครปุ้นะอูฮังน่นจังหวะนี้นครับตายที่สอไอ้ซาเลนก็ตายแน่กัเอาลมันนะจ้ามึงไปเลยมึงไปตัวยยิงกูไปต่อยยงอูร้อยยังอะไรก็ร้อยอ

แกงเดซายครับอมตะไอ้ห่านนี่มาตายแล้วนี่ครับดูดิพี่เฟียวเดินลงอมตะมาแล้วจ้ามึงซนมเหี้ยมึงจะลงเหี้ยอะไรมึงจะลงเหี้ยอะไรทําทําอะไรตรงนั้น <t> <también? t developed�>

Kristin đứng này không chưa shhhhhh thù Jin nhìn lại Đừng quên đứng này cái gì 18 iin Uieps bạn Aubain Tô từ người Phば tử trời ơi Tô từ người Ph Storeucc Hof Uriezugar Saya ui Position that you ground b Mondays you can't do nowave to wave this understand to time and time to time she ensembles by hand,3 times a day,4times a day,4 times a day,5 times a day,5 times a ตามมัเนตามมันมึต้องทอ้ไปมันเลกนัดอวันนี้คนนี้ก็เอรนะนี้มัดูต้มนูนนะนี่ดูบ้ส่งงัน่เล่นไม่ล่นดูบ้ส่งงันี่ายไม่ตายนี่ยังนี่ั้ง่ดยดูบ้บมม่นัม